อ่า
ค่ะกลับมาพบกับช่วงเบรกที่สาม
กับ popพยากรณ์นะครับวันนี้ปามาแทนพี่วราริศหนึ่งวัน
ครับผมชวเลขมาเหมือนเดิมครับ
ครับผม
ช่วงนี้ จะเป็นช่วงของการดูดวงชะตาราศีของ อาศิลปิน ก็ถ้าเป็นศิลปินเดี่ยวก็ดูคนเดียวแต่ถ้าเกิดเป็นวงเราก็จะดูนักร้องนำเป็นหลัก
ครับ ดูมือกลองอะไรงี้ไม่ได้เหรอฮะ
เอานักร้องนำดีกว่า
<laughs> โอเค
ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวดูช่างไฟดูเด็กยกของดู
โอเค ป่ะยังไงต่อ
ก็จะจะมีพี่ปูโฟนอินมาพี่ปูอยู่ในสายยังครับ พี่ปูอยู่ในสายยังครับ
ฮัลโหล
พี่ปูยังไม่มานะครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับพี่ปูครับสวัสดีครับพี่ปูครับ
สวัสดีครับพี่ปูครับ
จ้า
พบกันอีกแล้วนะครับพี่ปู วันนี้ผมมา
สวัสดีครับ
ผมชาวเลขยังมาอยู่ครับแต่ว่าวราลิศเขาลาครับลาไป
คะ อ้าวไปไหนล่ะ
ไป
เปื่อย
ไปสวิตเลยครับสวิตเซอร์แลนด์ครับ
โอ้โห ไปวันนี้เลยหรือว่าไปหลายวันแล้ว
ไป
ไปไปเมื่อคืนครับ
เมื่อคืนครับ
อ๋อดีแล้วล่ะ
วันนี้วันวันนี้มีปาล์มมาแทนนะครับพี่ปู
ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วปาเป็นใครอ่ะ
ก็แบบว่าพอดีเดิน
ปาล์มก็เป็นนักจัดรายการวิทยุ
มาก็มาแทนนะฮะเอาแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวพี่ปูค่อยดูว่าผมเป็นใครเออ
ปาล์มมาแทนวราลิศครับ
มาแทนมาแทน
เออแล้วแล้วแล้วใครอ่ะปาเป็นใครอ่ะ
ก
อ่ะตอบตอบ็ตอบเลยตอบตอบตอบพี่เขาหน่อย
เออก็
ปาล์มชื่อจริงชื่อ
ผมชื่อธิตวินคำเจริญครับก็เป็นดีเจจัดที่เดียวกับพี่ฤทธิ์เนี่ยครับ
อ๋อจ้ะ
อ่าเป็นวีเจที่นี่ด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะ
หน้าตาสู้ไอ้วิได้ปะ
ไม่ได้หรอครับ นั่นเขาแบบหล่อที่สุดในโลกแล้ว
แล้วอ๋อ
เออ
เกิดวันที่อะไหรเกิดวันที่อะไรปาล์ม
ได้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  เออเออกลับมาที่ไหนปาล์ม
เอางั้นเลยเหรอพี่ปูเดี๋ยวผมเอาแบบพี่ปูเอาเบาๆนะเพราะว่าแม่ดูอยู่
อ่า
เอาแบบที่เออพูดออกอากาศได้อะไรอย่างนี้นะครับ
จ้ะ
เกิดวันอาทิตย์ วันที่เจ็ดสิงหา
อ่าฮะ
ต้องปีด้วยใช่ไหมที่เนี่ย
ปีด้วยครับ
สองห้าสองศูนย์ครับ
โอ้โห ลื่นเป็นปลาไหลเลย
อืม
ลื่นเป็นปลาไหลเลยเราอ่ะ
อืม
ใช่ปะล่ะ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันจริงๆเลย
ก็ อ
อื
เป็นคื
ม
ม
นที่ โคตรฉลาด
โอ้ย
เอานี่พูดดีๆเลยเห็นไหม
ครับครับ
ลื่นชัวร์ตัวจริง
เออ
แต่ว่ากวนโอ้ยมาก
อ
อืืม
ม
กวนได้ตลอดเวลาโอ้โหมากๆด้วยอ่ะ
ครับ อะไรมากๆนะ
กวนไง
ออกกวนมาก
แต่เป็นคนรักแม่เป็นคนรักแม่ กตัญญู
ๆโอ้โห
อ่า ดีตรงนี้แหละดีตรงเนี้ย
เออ
ดีตรงรักแม่กตัญญูนี่แหละ
แม่
อืมแล้วดวงชะตาเป็นไงครับวาสนาปีนี้ของ
ปีปีนี้เหรอปีนี้เนี่ยเลิกกับเมียไปยัง
ของ
อะไรนะครับ
อ่าเลิกกับแฟนหรือยังเอางี้มีปัญหาเรื่องความรัก
โอ้โห โคตรตรงอ่ะ
เราจะ
เออ
น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
แก้ไงฮะเราจะแก้ไงฮะถ้ามีปัญหาเรื่องความรักครับพี่ปู
คือคือเลิกหรือยังถ้ายังก็จะได้บอกอย่างหนึ่งถ้าเลิกไปแล้วก็ได้บอกอีกอย่างหนึ่ง
เหรอครับจริงๆเลิกจริงๆเลิกแล้ว
อ่า
โอเคถ้าเลิกเนี่ยมันยังไม่ได้เลิกขาดไง
ออกอากาศนะ
โอ้โห สุดยอด
ยังไงก็ยังไม่เลิกขาด
อ้ายดีใจ ผมรักพี่ปูมากเลยครับ
โอเคโอเค
อ่ะมัน
พี่ปูครับเข้าเรื่องเลยดีกว่าพี่
มาทำนายดีกว่า
<laughs> เข้าเรื่องเลยดีกว่าพี่
ตายแล้วคนลุกคนลุก็
ก ชาร์ตฮอตนะครับพี่
ฮอต
ฮอตนะครับอ่าวลาลิศหรือหรือปาล์มเนี่ยครับเลือกพี่เบิร์ต
ครับ
ส่วนผมเนี่ยกับกับใจผมไม่เชียร์พี่เบิร์ตแล้วครับพี่ปูผมมาเชียร์วงน้องใหม่ชื่อค็อกเทลครับ
โอเค
ครับ
โอมค็อกเทล
ถ้าวันวันอาทิตย์ที่สิบเก้านี้มี
ครับ
ครับ
มี
ผม
การชาร์จอะไรก็ตามเนี่ย
ครับผม
พี่เบิร์ดเนี่ย ไม่ได้แล้ว
โอ้ย
ต้องเป็นค็อกเทลแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ นี่
อ่าที่แบบว่า
เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับพี่
เพราะว่าวันนั้นพี่เบิร์ดนี่จะเหมือนอ่อนแรงลง
โอ้
ถึงแม้จะขึ้นช้าแต่ก็โอ้โหสูสีคืออ่อนแรงลงเอาเงี้ย
อืม อืม
อ่าแต่ว่าค็อกเทลเนี่ยวันนั้นเป็นเหมือนกับเป็นวันของเขาเป็นเฉพาะในฮอตนะแต่ถ้าเทียบกับพี่เบิร์ดนะถ้าเทียบกับพี่เบิร์ด คือพี่ไม่ได้ฟังเพลงเลยไงเพลงพี่เบิร์ดอะฟัง
อืม
อืม
เพลงอื่นอะไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าปกติอยู่แต่ลูกทุ่งไงเออลูกทุ่งก็ค่อยมาถาม
ผมผิดเองแหละปาล์มผมผมผมกับวราลิศคือตกลงกันว่า
จะไม่ให้พี่ปูฟังใช่
อ่า
ใช่ครับมันจะมีผลต่อการทำนาย
ไหม
อ๋
อาจจะมีการ
อ๋อ
อ
ชอบเพลงแล้วก็มีการเข้าข้างกันใช่ไหมครับพี่ปู
คงงั้นแหละก็ขนาดก็ขนาดไอ้ป๊อปทีวีเลยเนี่ย
ไม่
ครับผม
ไลฟ์เนี่ยพี่ยังดูไม่ได้เลยพี่ดูได้แต่เนปาลทีวีเลยก็ไม่รู้ อินเดียอะไรก็ไม่รู้เปิดเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
โอ้ยเดี๋ยวผมไปติดให้ ไม่ <laughs> ไปต่อไม่เป็นเลย
ก็ไม่รู้อ่ะ
เดฟะ
โอเค
คือเปิดเปิดเท่าไหร่ก็ไม่เจอคืออยากรู้ว่ามันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเจอแต่อินเดียเมื่อก่อนเคยพี่เคยเคยเปิดเจอใช่ป่ะ
ครับผม
ครับ
พี่ก็อุตส่าห์ไปซื้อจานส้มมันก็ไม่เจออีกแล้วพี่ก็เอาไปตอนนี้มีจานดำจานทองจานบ้าจานบอก็ไม่เจอ เจอแต่อินเดียอินเดียอะไรก็ไม่รู้
คือของพี่ปูมีทุกสีอะอาจารย์
เขาไม่มี
เออเออ
แต่จานส้มเสียตังค์ด้วยจานส้มเสียตังค์
อ๋อ
เอามามาอะไรฮอตฮอตเนี่ยถ้าเป็นพี่เบิร์ด
ฮอตแล้วก็ซีดครับชาร์จซีดเลยครับพี่ปูครับ
อ้าวซีดเลยเหรอ
ซีด
ชาร์จซีดนะครับเป็นคือผมอ่ะก็ยังเชียร์ค็อกเทลอยู่เหมือนเดิมส่วนวลาลิศหรือปาล์มเนี่ยครับ
ครับ
เป็นเซาไซส์ชื่อโอ้โหอ่านยากให้ว่าปาล์มปาล์มอ่านที่
น้องชื่อ น้องน่าจะเป็นแบบว่าลูกครึ่งอะฮะชื่อ
เฟเดริโก
อ่าเฟเดริโก
วัสโร
วาซันโลอะไรสัก
อะไรเนี่ยนะ น่ะ
น้องเฟเดริโกนี่เกิดปีสามศูนย์เลยนะ
อันเนี้ย ใช่
โอ้เด็กเด็กเหมือน
โอ้โห
ยังเด็กๆอยู่เลยคือ
กัน
ใช่
วันในวันอาทิตย์เนี้ย
ครับผม
สองคนคือเดี๋ยวบอกก่อนเลยนะคะคุณ
ครับ
ผู้ฟังคุณผู้ชมทั้งหลายว่า
ครับ
ครับผม
คำว่าโชคดีหรือว่าวันโชคดีมันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้ไงอย่างเช่นวันเนี้ยวันเนี้ยชาวอ่ะอาจจะหงุดหงิด
ครับ
ทำอะไรก็อุปสรรคเยอะไปหมดเลยหงุดหงิด
โอ้โหเหมือนตาเห็น
ในขณะที่ปาล์มเนี่ยวันเนี้ยโอเควันเนี้ยมีความสุขหน่อยนึงคือมีอะไรก็เข้าข้างแต่ชาวเนี่ยจะมีอุปสรรคอะไรเงี้ย เออเป็นวันอย่างเงี้ยวันอย่างเงี้ยวันนั้นเนี่ย อะไรนะชื่ออะไรนะเซาไซ
เฟเดริกเฟด
เซาไซเนี่ยมี
เออ
อ่าเฟเดริโก
อำนาจเหนือวันนั้น
อ๋อ สาวสายมีอำนาจ
ก็
อื
มีอำนาจเหนือวันนั้นมันแปลว่าเขามีสิทธิ์ที่จะ
ม
พลิกล็อก ได้อะไรที่ไม่คาดฝัน
อ
อืมื
ม
พอพอค็อกค็อกเทลเนี่ย
ครับผม
ดันดันมาเจอเซาไซก็เลยร่วงแต่ถ้าแต่ถ้าไปเจอพี่เบิร์ตเขาเหนือกว่าพี่เบิร์ตนิดนึงอย่างนี้
ครับ
อ๋อ
อ่าแต่พอมาเจอเซาไซเนี่ยเขาอาจจะแบบ ยอมนิดนึงนิดนึงเหมือนกันมันมันสูสีมาก
อื
อ๋อ
ทั้งฮอตทั้งซีเนี่ยสูสีจนแบบโอ้โหพี่ปวดหัว
ม ทั้งชนะถ้าชนะกันก็แค่ปลายจมูกใช่ไหมครับ
อะไรอย่างเงี้ยใช่อย่างเงี้ย
ใช่ไหมครับพี่ปูครับอื ม
ขนจมูกกับขนหู
สูสี อ่าแล้วแล้วอิตาเฟเดริโกเนี่ย
ครับผม
ปีนี้เขาก็มีอะไรฟลุกๆแล้วปีนี้เขาก็คล้ายกับปาล์มนั่นแหละ
อะ
คือคือ
เรื่องความรักอ่ะ
อื
อื
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
ม
มเลิกแล้วตัดไม่ขาด
แต่เขายังเด็กอยู่ไงเขายี่สิบสี่
นั่น
เรามันสาม
ย้ำอีก
แล้ว
เขาเด็กกว่าแค่สิบปีเองครับพี่ปู
ซึ่งซึ่งเด็กกว่าผมไม่รู้กี่ปี
เอ้ยแต่แต่ปาล์มเนี่ยมีเสน่ห์กว่า
โอ้
โอ้ย
เขาอะ
ผม ผมมีเสน่ห์กับเฟรเดริโกอีกเหรอครับ
เด็ก ไม่รู้แต่ว่าแต่เฟเดริโก้เลยเนี่ยพี่ก็ไม่รู้คนไหนนะแต่ดูแล้วเนี่ย เก้งกวางจะชอบมาก
อ๋อส่วนผม
อ๋อ
เออ
เนี่ย
พี่ก็ไม่รู้นะดูนะ
เก้งกวางไม่ชอบ
เออชอบ
โอเค
แต่ถ้าเป็นปาล์มเนี่ยจะถีบเก้งกวางได้อะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
โอ้
ตายละเดี๋ยวมาคุยเรื่องขวัญอีกทีหนึ่ง
ข้ามข้ามไปแฟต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 เลยแฟตเลยแฟตเลยแฟตเลยครับ
โอเคมาที่ฟัด
เอาไปไปถึงไหนถึงไหนแฟตแฟตแฟต
พี่ปูครับ
ก็เป็นก๊อฟกับสแตม
เป็นก๊อฟกับสแตมเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ก๊อฟก็ขึ้นอันดับหนึ่งเป๊ะเป๊ะครับ
ก๊อฟเนี่ย อันเนี้ยใช่แต่ก๊อฟเนี่ยนะ นะอัน เออก๊อฟกับสแตมเนี่ย
ครับผม
โอ้โหดวงมาเหมือนกันเลยแต่แพ้ตรงที่ก๊อฟเนี่ย
คู่กัน
อ่าเออสแตมเนี่ยวันนั้นเนี่ยดีโชคดีกว่า
อ้าว โถย
มีอะไรพลิกล็อกและฟลุกฟลุก เหมือนเซาไซ
อ
โถย
ืม
อ่าอย่าโถเอ้ยดิ
<laughs> ผมทายผิดไงพี่ปู
อ่ามีอะไร ฮะมันเหมือนเหมือน
ผม
ยังยังยังผลยังไม่ออกผลยัง
กับเขามี
อ๋อเออเออจริงจริง
ไม่ออกผลยังไม่ออก
ใช่เหมือนกับเขามี ยังไงล่ะมีมีคนเหมือนมีแม่ยกอ่ะมีคนอุปถัมภ์มีคน
ครับ
อยู่ๆก็พลิกล็อกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ
อืม
ื
ในขณะที่จริงๆแล้วก๊อฟเนี่ย
ม
น่าจะเด่นกว่า
อืม
อืม
อะไรเงี้ยก็สรุปแล้วสามอันเนี้ยสูสีมาก
อืม
มากมากเลยอ่ะอะไรเงี้ย
ส่วนอาทิตย์ที่แล้วนะครับพี่ปูครับก็ก๊อฟเนี่ยคือพี่ปูทายถูก
ครับ
คนคนคนหนึ่งครับคนเดียวคนเดียวครับก็คือเป็นเป็นเป็นก๊อฟครับก๊อฟชาร์จแฟตครับชาร์จแฟต
อันเดียว <laughs> ใครอ่ะ อ๋
อ่า
ครับ
อ
อืม
อ๋ออืม
อ่ามีอะไรจะถามพี่ปูเรื่องขวัญเรื่องอะไรป่ะนะ
เนี่ย
เอ
หรือยังไง
คือคือคือ
อ
คือผม <laughs> ไม่ไม่ได้อยากถามนะ
อ๋อถ้าอย่าง
เอาเรื่องสุดท้ายก่อนปิดเบรกในเรื่องเรื่องขวัญเนี่ยอ่ะ
ถ้าอย่างปาล์มเนี่ย
ครับผม
ถ้าอย่างปาล์มนี่เหรอ ปาล์มนี่ไม่ไม่ ไม่ค่อยบ่งบอกว่าแต่ถ้าอีตาเซาไซเนี่ยชัวร์ต้องไปดูขวัญคืออย่างนี้ปาล์ม
ว่า
อืม
ปาล์มคงไม่เข้าใจขวัญคนเราเนี่ยมันบ่งบอกถึงพฤติกรรม ได้
ผมผมเคยถามพี่พี่พี่เชากับพี่ฤทธิ์แล้วฮะพี่ปูเขามาเล่าให้ผมฟังเ
เอ่อ อืม
แล้วได้ดูยัง
ขา เขามาดูหัวผมเนี่ยว่าแบบ
ครับ
อ่ะ
ตกลงวนซ้ายวนขวาอะไรอย่างเงี้ย
แล้ววนอะไรวนอะไร
ของผมมีสองขวัญ
สองขวัญ
ใช่
โอ้ยตายแล้วเคยไหมเคยไหม
เคยอะไรครับ
เคยไหม คือคือพวกกระเทยอะไรเงี้ยเคยไหม
แม่ดูอยู่
อ๋อโอเค คืออย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยคือปาล์มเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์
อือฮึ
อ่ามีเสน่ห์ด้วยด้วยด้วยความ เขาเรียกอะไรนะด้วยความปราดเปรียวแล้วก็ทะลึ่งทะลึ่งเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
อืม
อ
อืม
เราอะ
ืม
เราอะมีทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันเนี่ยเข้ามา
อ
แต่น่าจะเลือกเพศเดียวเอ้ยไม่ใช่เลือกเพศตรงข้ามมากกว่า
ืม <laughs> ใกล้ละใกล้จังหวะปิดเบรกละ
เอออะไร
โอ้
น่า
ช่วยเจียนจวนเจียนจวนเจียนแม่แม่
ขอดื่มน้ำหน่อย
แม่แม่ดูอยู่ใช่ไหม
อ่า
ขอดื่มน้ำหน่อย อืม
น่าจะน่าจะแต่ว่าในในชีวิตรักเนี่ยมักจะรักซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่เสมอบางทีเรายังไม่ทันเลือกเรายังไม่ทันเลิกคนเก่าเลยคนใหม่เนี่ย
อืม เข้ามา
ก็เข้ามาหรือว่าคนใหม่เข้ามาไอ้คนใหม่ก็ไม่โอ้ยอยากเก็บไว้ทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ปาล์มปาล์มชอบไปปูไหมเนี่ยดูท่าทางนะดูท่าทาง
พี่ปูครับผมผมรักพี่ปูมากเลย ผมติดตามพี่ปูมาตั้งแต่สมัยโลกเบี้ยว
แล้วไอ้คน
ไม่คิดเลยว่าแบบ โอ้โห
นี่
อ่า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 
อ่าแล้วตกลงมีสองขวัญ
จะสุดยอดขนาดนี้ สองขวัญจริงๆครับ
เขาบอกสองขวัญเป็นคนที่มีความคิดที่ที่แปลกแปลกแยกกว่าคนอื่นไม่เหมือนชาวบ้าน
อืม
แล้วก็สับสนในตัวเองเช่น
อืม
อืม
ตอนเองแต่แบบไม่มั่นใจจริงๆแล้วตัดสินใจถูกแล้วแต่ก็ไม่มั่นใจเพราะมันมีสองขวัญไงมันไปสองทาง
อืม อ
อืม
อย่างเงี้ยอาการนี้คือต้องมีคนปรึกษาหรืออะไรเงี้ยแล้วก็
ืม
สิ่งที่แวบขึ้นมาครั้งแรกนั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้อง
โอ้โห โอเคครับ
เอาละครับเอาละครับสมควรแก่เวลาแล้วครับพี่ปูครับ
ตกลงตกลงเลิก ตกลงสองคนเลยปะ
หมดเวลาละ หมดเวลาละ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิสองคนเลยปะ
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เนี่ย นะเออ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 อ่ะอ่ะ
โอเคโอเค โอเคครับขอบคุณพี่ปูมากเลยครับ
จ้า
ครับพบกันในที่นี้นะครับขอบคุณพี่ปูมากเลยคร
ขอบคุณพี่ปูครั
บ
ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
ับขอบคุณครับ
อ่า
ครับ
อ่าโอเคพี่ปูอ่าฮอตสรุปสรุปฮอตพี่ปูบอกว่าน่าจะเป็นค็อกเทล
เฮ้ย สรุปใช่ไหมครับ อืม อ่า
เหมือนซีดอ่ะก็คือส่วนซีดก็น่าจะเป็นสาวซ้ายเฟเดริโก้อะไรทุกอย่างนี่แหละแล้วก็แฟตน่าจะเป็นสแตม
ครับ อืม อืม ครับผม
โอเคครับก็ หมดช่วงนี้แล้ว
อืม เดี๋ยวช่วงนี้เราก็พักแป๊บหนึ่งนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาเอ่อเหมือนพยากรณ์อากาศฮะ
ครับผม เขาเรียกว่าพยากรณ์ทั่วไป
พยากรณ์ทั่วไป
อ่าแต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะพยากรณ์อากาศกันเลย
โอ้โห
ขอครับแป๊บเดียวครับพักแป๊บนะครับจะเจอกันช่วงหน้านะครับ
อ่ะ เดี๋ยวกลับมาครับ